สวัสดีครับทุกคน ผมเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ขอโทษด้วยกันนะที่2-3วันที่ผ่านมาไม่ได้ลงคลิป เนื่องจาก มีธุระให้ทำนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูมังงะต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ วันที่3ผมออกมาช้อปปิ้งกับภรรยา เพื่อไม่ให้เพื่อนร่วมห้องเห็น ผมจึงเลือกมาช้อปปิ้งที่ไกลจากแถวๆบ้านนะ มีแต่คู่รักมาเดทเต็มไปหมด ถ้ามีเวลาขนาดนั้นน่าเอาเวลาไปเรียนหนังสือมากกว่านะ พูดแบบนั้นก็เข้าตัวพวกเราที่ออกเดทด้วยสิ แบบเป็นสามีภรรยากันเขาไม่เรียกว่าออกเดทหรอกย่าแบบเราเขาเรียกว่าซื้อของตั้งหาก ถึงจะเป็นสามีภรรยามันก็เรียกออกเดทได้อยู่ดีนะ วันนี้จะซื้ออะไรบ้างล่ะ ของที่ขาดตอนนี้ก็มีน้ำข้าวสารกับของกินของใช้อีกนิดหน่อยนะ ของหนักๆทั้งนั้นเลยแฮะ สั่งของออนไลน์ก็ได้นี่ คิดถึงคนแบกขากลับด้วยสิเธอ อย่าห่วงไซโตะออกจะแข็งแรงอุ้มฉันในท่าเจ้าหญิงได้ แค่หิ้วของตอนขากลับจะทำได้สบายอยู่แล้ว <laughs> ว้าว อยากได้เหรอ เอ๊ะแบบเป่าสักหน่อย อยากได้ก็จัดไปสิครับ แบบไม่ต้องก็ได้ ราคามันแพงนะ 50,000 เยน เอานะแค่นี้ฉันไปได้ งบแต่เฮียปีนี้ ไม่สิ ปีใหม่นี้ที่ออมไว้ต้องเก็บ ไม่ต้องมาเก็บมันเล่า เอามาจ่ายแหวนนี่แหละ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ ขอบคุณนะ นี่ ตอนคืนแล้วเหรอวะ <laughs> แหวนสวยจังเลย เพิ่งเคยได้รับของขวัญจากเด็กผู้ชายไปครั้งแรก มันนึกว่าตัวเองจะรู้สึกดีใจถึงขนาดนี้ <laughs> ถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า เธอวางขวดโชยุไว้ที่ไหนเหรอ อย่า แอบอย่าแอบมองนะ เจ้าคนลามก แล้วเธอทำอะไรอยู่ล่ะ ไม่ทำอะไรสักหน่อย เอ๊ะเช้าเหรอวะไวจัง เช้าวันรุ่งขึ้น แตะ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  นี่ ถึงขั้นใส่แหวนมาเรียนเลยเหรอ เอ๊ะ ดีก็ดีใจนะที่เธอให้ความสำคัญกับแหวนนั่น แต่ถ้าคนอื่นเห็นเข้าจะแย่เอานะ ใครบอกว่าให้ความสำคัญยะ ก็แค่ใส่แล้วมันรู้สึกดีเกินจนลืมถอดออกต่างหาก จี เย็นแล้ว โอ้ย แป๊บแป๊บเช้าแป๊บแป๊บเปิดแป๊บแป๊บเย็นโอ้เจริญ จะจำได้ว่าใส่แหวนในกระเป๋าแล้วนี่นะ แล้วกระเป๋าใบนั้นหายไปไหน มันอยู่ไหน ฉันเปิดทำหล่นอยู่ที่ไหน นั่นเป็นแหวนที่ไซโตะอุตส่าห์ซื้อให้เป็นของขวัญแท้ๆ แล้วทำไมฉันไม่ดูแลมันให้ดี เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไร ฉันขอตัวไปทำธุระข้างนอกแป๊บนะ จะให้บอกว่าแหวนหายไปแล้ว ฉันทำไม่ได้ หมู่นี้ภรรยาผมมักจะกลับบ้านสาย มันมีเงื่อนงำ เพราะดูจากนิสัยเธอก็ไม่ใช่พวกชอบเที่ยวกลางคืนซะด้วยสิ กลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้กลับดึกทุกวันไปทำอะไรมาเหรอ ฉันจะไปไหนก็เรื่องของฉัน ท่าทางเธอดูอิดโรยแฮะ ดูจากนิสัยของเธอแล้วถึงคาดเคลื่อนไป เธอก็ไม่บอกผมอยู่ดี ผมก็เลยตัดสินใจ วันนี้จะลองสะกดรอยตามสแมมเลยเจ็บเงียบเจ็บไอหมา ว้า หมาตัวนี้อีกแล้วดูเหมือนเธอกำลังจะหาของบางอย่างแฮะ พูดแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าหมูนี้ไม่เห็นอาคารนี้ใส่แหวนเลย มันผิดแน่ ถึงแม้พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า แต่เธอก็ยังไม่ละความตั้งใจ อุ้ยฝนตกอุ้ยคุกเข่าแล้ว ทำไมกัน ทำไมฉันถึงหามันไม่เจอล่ะ แหวนของฉัน แหวนที่อุตส่าห์ได้จากไซโตะ ก็แล้วไม่ผิด หาแหวนสินะ ไซโตะ ขอบคุณนะที่ลงทุนหาถึงขนาดนี้ แต่พอได้แล้วล่ะ กลับบ้านเถอะนะ หยุดหา หยุดหาไม่ได้หรอก ฉันต้องหาให้เจอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เรื่องแหวนไม่ต้องคิดมากหรอก เดี๋ยวจะซื้อให้ใหม่ก็ได้ ประเด็นนั่น มันไม่ใช่ปัญหาสักหน่อย จะทำไมต้องยืนกรานจะหาแหวนให้ได้ขนาดนั้นล่ะ เพราะแหวนวงนั้นคือของจริง เอ๊ะ การแต่งงานของพวกเรา มันเกิดจากคนอื่นผลักดันขึ้นมา แต่ว่าแหวนวงนั้นมันคือของจริงที่นายให้ มันมีความรู้สึกจริงๆของนายแฝงข้างใน เพราะฉะนั้น ต่อให้ได้แหวนวงใหม่ มันก็ไม่มีค่าอะไรเลย เธอดีนะ หัวดื้ออันดับหนึ่งไม่มีใครเทียบจริงๆ ก็มัน เดี๋ยวฉันช่วยหาด้วย จำได้ว่าแหวนหายวันไหน แหวนหายวันที่ฉันสวมไปโรงเรียน แต่ว่าสถานที่คิดว่าทำตก ฉันก็ไปหาหมดแล้ว ส่วนสถานที่อื่นๆ ฉันก็จำไม่ได้แล้วว่าเหลือที่ไหนอีก แต่เวลาคนเก่งออกโรงอย่าประเมินพลังสมองฉันต่ำไปสิ วันนั้นเป็นวันที่เราสองคนออกไปซื้อของด้วยกัน ถนนที่เราผ่านร้านเรา ร้านที่เราแวะสถานี เราหยุดดูของ ทุกอย่างมาอยู่ในหัวของฉันหมดแล้วล่ะ แต่ กระเป๋าใส่แหวนอะ ตกอยู่ตรงท่อระบายน้ำข้างร้านกาแฟยังไงล่ะ วิ วันนั้นอาคาเนะลังเลว่าเธอจะแวะเข้าร้านกาแฟดีไหม จังหวะที่เปิดกระเป๋าสะพาย เพื่อเช็คเงินในกระเป๋าสตางค์กระเป๋าใส่แหวนก็ร่วงตอนนั้นพอดี จะไม่อยากจะเชื่อ หาเจอในพริบตาจริงๆด้วย ก็ฉันมันอัจฉริยะนี่นะ ความรู้คราวนี้คงรู้เหตุผลแล้วใช่ไหมว่าทำไมเธอถึงไม่มีทางเอาชนะคะแนนสอบฉันได้นะ ขอบคุณนะ อะดิ หมดความหล่อเลยพระเอกกู มาลุกออนแนวนี้เล่นเอารับมือยากไม่ถูกเลยแฮะ คราวหน้าอย่าให้หายอีกนะ แน่นอนจ้ะ ฮัจจิว รีบกลับบ้านไปอาบน้ำเถอะ จ้า